ใครที่เชื่อว่าโลกกลมมันเป็นความผิดต่อศาสนจักรเอามันไปเผาให้หมด <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ฟังถ้าว่าในสมัยก่อนเนี่ยคุณเป็นคนที่เชื่อว่าโลกกลมแล้วก็ในตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะโดนเผาไปแล้วก็ได้นะครับเนื่องจากเหตุผลว่าคุณเป็นพ่อมดที่กำลังจะมาเปลี่ยนศาสนาให้คนเนี่ยไม่เชื่อในศาสนาอีกต่อไปแต่ว่าในปัจจุบันครับเรามีทางพิสูจน์มากมายครับว่าโลกมันกลมจริงๆและถ้าหากว่าคุณยังไม่เชื่อนะครับวันนี้ครับเราจะมาบอกว่าเราจะพิสูจน์ได้ยังไงนะครับว่าโลกมันกลมเหตุผลที่คนสมัยก่อนนะครับไม่เชื่อว่าโลกกลมนะครับแล้วก็เชื่อว่าโลกมันแบนเนี่ยเนื่องจากความไม่รู้ครับเนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยไม่มีตึกรามบ้านช่องแล้วเราก็ไม่เห็นอะไรนอกจากพื้นที่ราบอันว่างเปล่าซึ่งใครๆก็คิดครับว่าโลกเนี่ยมันอาจจะไม่กลมก็ได้แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยครับว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนเกิดมาได้ยังไงแล้วเรามาอยู่ได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยศาสนาจึงเป็นตัวช่วยที่ทำให้แก้ไขปัญหาต่างๆได้เพราะว่ามนุษย์นะครับต้องการสิ่งที่เรียกว่าคำตอบมาอธิบายตัวเองให้ได้ครับแต่ว่าในปัจจุบันครับมีคนจำนวนมากครับยังเชื่อว่าโลกแบนอยู่แต่ว่าก็มีคนจำนวนมากกว่าครับที่เชื่อว่าโลกกลมและวันนี้ครับเราจะมาพิสูจน์ครับว่าเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าโลกมันกลมจริงๆหลักฐานข้อแรกครับที่สามารถเชื่อได้ว่าโลกกลมก็คือปัจจุบันเรามีภาพถ่ายของโลกที่ถ่ายจากอวกาศมากมายโดยเฉพาะภาพถ่ายจากดวงจันทร์นะครับซึ่งเห็นว่าโลกของเราเนี่ยมันกลมแน่นอนหรือว่าภาพถ่ายจากสถานีอวกาศบนท้องฟ้านะครับทำให้รู้ครับว่าโลกมันกลมแน่นอนคุณสามารถค้นหาภาพนี้จากไหนก็ได้ซึ่งถ้าหากว่าคุณยังไม่เชื่อแล้วก็คุณคงต้องจ่ายเงินแล้วก็ขึ้นไปบนดวงจันทร์ด้วยตัวเองนะครับถ้าหากว่าคุณยังคงเชื่อว่าโลกแบนอยู่แล้วก็เรามีหลักฐานข้อที่สองครับคือเรื่องของเรือที่ค่อยๆหายลับไปตรงขอบฟ้าโดยที่ยังมีขนาดใหญ่พอสมควรครับถ้าหากว่าโลกแบนแล้วก็มันจะต้องค่อยๆมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆครับจนมีขนาดเป็นจุดเล็กๆครับแล้วก็หายไปจากขอบฟ้าเราจะลองพาคุณไปสมมติตัวอย่างกันสมมติว่าผมกำลังนั่งอยู่บนเรือลำหนึ่งครับแล้วก็กำลังมองเรืออีกลำหนึ่งอยู่ซึ่งเรือลำนั้นเนี่ยจะต้องค่อยๆหายไปครับโดยที่มันจะค่อยๆหายไปจากเรือลำใหญ่ๆครับมันจะหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหลือแค่จุดเล็กนิดเดียวครับถ้าหากว่าโลกมันแบนแต่ในความเป็นจริงครับ เรือเนี่ยมันจะหายลับไปตรงขอบฟ้าโดยที่ยังมีขนาดใหญ่อยู่พอสมควรครับนั่นหมายความว่าโลกเนี่ยมันกลมนั่นเองแต่ที่เราไม่รู้สึกว่าเรือมันค่อยๆโค้งนะครับเนื่องจากมันมีขนาดที่ใหญ่มากนั่นเองโลกของเราเนี่ยมีขนาดใหญ่มากมีพื้นที่มากครับทำให้สายตาของเราเนี่ยไม่สามารถครอบคลุมความโค้งทั้งหมดได้แล้วถ้าหากว่าคุณยังไม่เชื่อนะครับเราก็มีหลักฐานข้อที่สามครับหลักฐานข้อที่สามก็คือหากว่าเราขึ้นเครื่องบินไปเนี่ยแล้วก็นั่งไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่ลงจอดเนี่ยเราจะกลับมาที่เดิมครับแล้วถ้าหากว่าคุณยังไม่เชื่ออีกนะครับว่าโลกมันกลมเนี่ยเรามีอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งครับที่มันเป็น common sense มากๆนั่นคือเรื่องของข่าวคราวบนโลกนี้ครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีข่าวกระจายไปทั่วโลกครับถ้าว่าคุณเชื่อว่าโลกแบนแล้วก็เราคงจะมีข่าวหน้าหนึ่งครับที่พาดหัวข่าวว่า ข่าวด่วนข่าวด่วนชายหนุ่มล่องเรือสุดขอบฟ้าคาดว่าตกขอบมหาสมุทรตายกลางอวกาศขอย้ำอีกทีว่าตกขอบมหาสมุทรตายกลางอวกาศคนทั้งโลกต้องตะลึงนาซาหลอกเรามาตลอดแต่ในปัจจุบันครับเราก็ยังไม่เคยเห็นข่าวประเภทนี้เลยเนื่องจากว่าโลกมันกลมจริงๆไงครับถ้าว่าคุณยังเชื่ออย่างนั้นอยู่ก็ผมก็คงต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดปุ่มติด อืมติด <coughs> ติด โอ้ยพูดไม่ได้ ลองกดเองนะกันนะครับ ข้างๆรูปดีปอะ